สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ไลฟ์สด Taweekit Supercenter นะคะ วันนี้รอบแรกพาคุณลูกค้ามาช้อปปิ้งนะคะ ในส่วนของเออสินค้าจัดรายการนะคะ อยู่ที่บริเวณลานโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์นะคะ กับสินค้าหลากหลายนะคะ จากแบรนด์ Beverly Hills Polo Club นะคะ จัดรายการอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาคุณลูกค้าชมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ราคาพิเศษขนาดไหนนะคุณลูกค้าเหมือนเดิมไม่มีผิดหวังค่ะขนมาเต็มเลยคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผ้าขนหนูที่อยู่ตรงหน้านี้นะ คุณลูกค้าราคาชัดเจนตรงนี้เลย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกผืนทุกสีนะคะ แล้วก็ยังมีอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะเสื้อยืด เสื้อโปโลนะคะ รวมไปถึงกระเป๋าผ้าน่ารักน่ารักวันนี้มีหลายแบบเลยใครที่ชื่นชอบในส่วนของแบรนด์ Beverly Hills Polo Club ต้องชมไลฟ์นี้ค่ะ ชอบถูกใจแบบไหนก็ติดตามกันนะคะ จะไปเร็วแล้วก็จะพยายามโชว์สินค้าให้ได้มากที่สุดนะคุณลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญ วันนี้แอบไปส่องเสื้อยืดมาน่ารักมาก ลายน่ารักมากผ้านิ่มด้วย แต่ว่าขอขายเป็นผ้าขนหนูก่อนแล้วขยับไปเรื่อยๆนะคุณลูกค้าไปดูกันทีละแบบว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้ ขออนุญาตกลับกล้องดีกว่าวันนี้ ขอเป็นกล้องหน้าดีกว่านะคะมา เป็นแบบ เอ่อ ขอเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะไลฟ์แบบแนวนอนนะคะไลฟ์แบบแนวนอนเพราะฉะนั้นตัวเลขจะกลับนะไม่เป็นไรนะคุณลูกค้าราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทขอชมเป็นผ้าขนหนูก่อนนะคุณลูกค้าผ้าขนหนู Beverly Hills เขาพิเศษนะคุณลูกค้า อันอื่นก่อนเลยที่เข้าตาเลยคือเป็นเซตแบบนี้ค่ะไม่มีใครทำนะผ้าขนหนู Beverly Hills นะคะจัดเป็นเซตเป็นกล่องแพ็กเกจให้สวยมากเป็นกล่องน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะมีโลโก้หมี Beverly Hills ให้ด้วยแล้วก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้า เอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคาปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ข้างกล่องนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตัวเลขจะกลับนะคุณลูกค้าวันนี้ขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกผืนนะคะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฉดสีให้เลือก ห้า เฉดสีให้เลือกผ้าขนหนู Beverly Hills นะคะ ผ้าเนื้อผ้านุ่มนุ่มกำลังดีนะคุณลูกค้าไม่นุ่มไปไม่แข็งไปนะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่ยังไม่เคยยังไม่เคยใช้ผ้าขนหนู รุ่นนี้นะคะรับประกันนะคะคือไม่ไม่นุ่มจนเกินไปแล้วก็ไม่แข็งกำลังเกินไปนะคะความนุ่มกำลังพอดีค่ะมาพร้อมกับราคาวันนี้ทุกสีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทขนาดนะคะของผ้าขนหนูนะคะก็คืออ่าเขาเรียกอะไรนะ พันตัวได้อ่าขนาดจะอยู่ที่อ่ากว้างสามสิบห้ากว้างสามสิบห้าแล้วก็ ยาวเจ็ดสิบค่ะกว้างไม่ใช่สิกว้างเจ็ดสิบยาวหนึ่งร้อยสามสิบห้าขอโทษค่ะกว้างเจ็ดสิบแนวนี้นะแนวนี้เจ็ดสิบ กว้างกว้างเจ็ดสิบแล้วก็ยาวหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนคุณลูกค้าแล้วก็ ผ้าขนหนูเขาจะมีนี่เลยค่ะลายปักให้ด้วยเดี๋ยวให้ดูขออนุญาตโชว์ลายปักแป๊บหนึ่งนะคะนี่ ปักลายให้สวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าของแท้นะคะจาก Beverly Hills Polo นะคะ Polo Club
เดินทางสู่ฮ่องกงที่ปลอดภัยและสมัครเอวี
ร้อยเก้าสิบเก้าบาททั้งหมดเลยสีแรกค่ะคุณลูกค้าสีชมพูค่ะไปเร็วแล้วนะคะผ้าขนหนูนี่
พีที่มี สิทธิพิเศษทั้งสามไปต่อที่หนึ่งรับส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อของราคาปกติเฉพาะในประเทศไทย
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทผ้าขนหนูจ้าสีสวยๆแบบนี้เลยสีที่หนึ่งค่ะคุณลูกค้าสีชมพู
ต่อที่สองสะสมคะแนนทุกครั้งที่ซื้อสินค้าเพื่อรับสิทธิ์ฟรีทันทีต่อที่สามสะสมคะแนนครบหนึ่งร้อยคะแนนรับส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อสินค้าที่กำหนดในเงินสดหรือรับส่วนลดก่อนครบตามถึงการหักลดเพิ่ม
นะคะ ไปดูต่อจ้า ถัดมาขยับมาเข้มหน่อยคุณลูกค้านี่ เอาจริงๆนะคุณลูกค้าแพ็กเกจเขาสวยมากเลยเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าหลายๆคน
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และการศุกร์เสาร์อาทิตย์ลดเพิ่มสิบสองเปอร์เซ็นต์เฉพาะเคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทยห้างใช้คะแนนเท่ากับเลขสองสมัครฟรีที่เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทยห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์
นิยมนิยมซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ หรูหรามากจ่ายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถูกใจคนรับถูกใจผู้ให้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสินค้าที่ควรค่าแก่การซื้อเป็นของขวัญอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างนะอ่ะต่อไปสีกรมค่ะคุณลูกค้านี่ปักลายสวยๆแบบนี้เลย
ถึงต่อที่แปดตลาดพลูแฟนตาซี รับส่วนลดเพิ่มสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และรองเท้าส่วนลดยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ในวันจันทร์ถึงพฤหัสใช้คะแนนแฟนตาซีฟลองโก้เท่ากับยอดใช้จ่ายแฟนตาซีส่วนลดตั้งแต่วันนี้ถึง
สีกรมค่ะคุณลูกค้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททั้งหมดจ้าไปดูต่อนะคุณลูกค้าสีถัดไปค่ะ มา สีส้มจ้ะ
สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์
อ๋อแต่ละสีลายเขาจะไม่เหมือนกันนะสีส้มจะเป็นรูปหมีให้ด้วยนี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า หรือว่าจะเป็นสียอดฮิตนะคะสีขาวค่ะ นี่สีขาวค่ะ
ถล่มราคาของอารมณ์หนาว Taweekit Supercenter จัดรายการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่และถล่มราคาของอารมณ์หนาวยี่สิบห้า
สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจ อยากจะ ซื้อช้อปปิ้งในส่วนของ สินค้าจาก
พฤศจิกาย นถึงสิบห้าธันวาคม
Beverly Hills Polo Club นะคะก็
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เรามีเวลาจนถึงวันที่ เก้า เก้าธันวาคมนี้นะคะ
พบกับสินค้าลดกระหน่ำมากมายอาทิไนกี้ลดสูงสุด
คุณลูกค้าจัดรายการอ่ะ อันนี้เป็นเขียวมิ้นท์จ้ะสีเขียวมิ้นท์สวยๆเลยอันนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าพฤศจิกายนถึงสิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามพร้อมด้วยรองเท้าเซ็นเตอร์ลด
ไปต่อจ้ะสีสุดท้ายนะคุณลูกค้าอันนี้เป็นสี
หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าพฤศจิกายนถึง
สีฟ้าค่ะ
สิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สีฟ้าคุณลูกค้านี่
ที่ลานโปรโมชั่นห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์และเบเวอรี่ฮิลโปรจัดรองเท้าสีแดงคู่คอปกติหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
ห้าเฉดสีให้คุณลูกค้าเลือกเลยจ้ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททั้งหมดเลยย้ำว่า ผ้าเขาแบบ
บาทลดเหลือแปดร้อยเก้าสิบบาทยี่สิบห้าพฤศจิกายนถึง
ไม่แข็งมากไม่นุ่มมากความความนุ่มความอ่อนกำลังพอดีเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะมาพร้อมกับแพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบนี้เลยซื้อเป็นของขวัญ
เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่โรงแรมปิโตรเลียมห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์
คุ้มค่าแน่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะไปดูต่อนะคุณลูกค้าไปดูต่อจบในส่วนของผ้าขนหนูแล้ว
และเปิดบริการแล้ววีคาเฟ่แอนด์โคที่ชั้นสองห้างเดินพัดลมเอ็มวีพีพบกับคาเฟ่แอนด์โคสไตล์มินิมอลพักผ่อนได้จริงจังพักผ่อนสอง
ที่อยากโชว์อีกนะคุณลูกค้าเป็นในส่วนของกระเป๋าผ้า Beverly Hills นี่มาจัดรายการตรงนี้ค่ะ
สาวพักผ่อนในบรรยากาศสบายๆกับเครื่องดื่มรสชาติเยี่ยมราคาประหยัดในราชวังน้ำหนาวก็สบายๆที่วีคาเฟ่แอนด์โคชั้นสองหน้าโรงภาพยนตร์เอ็มวีพี
วันนี้ขายทุกใบเลยกระเป๋าผ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าผ้าเก้าสิบเก้าบาทขอโทษค่ะ
นอกจากนี้ยังพบกับสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าเบเกอรี่แลนด์และสินค้าอื่นๆอีกมากมายมาลดราคากันแบบถูกสุดถูกประหยัดสุดประหยัดให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันอย่างจุใจอาทิ
กระเป๋าผ้านะคะเก้าสิบเก้าบาทน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะนี่ ใบใหญ่ด้วยเก้าสิบเก้าบาท ข้างหลังเป็น ปักปัก โลโก้นะคะ Beverly Hills Polo Club นะคะแล้วก็ข้างหน้าเป็นหมีน่ารักน่ารักแบบนี้เลยเก้าสิบเก้าบาททุกใบเลยกระเป๋าผ้า Beverly Hills
กระเช้าเพื่อสุขภาพราคาเริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทกระเช้าแดงกระเช้าสต๊อกกระเช้าลมหมุน และกระเช้าอื่นๆอีกมากมายราคาสุดพิ เศษพร้อมทั้งขนมปังปี๊บขนมคุกกี้หลากหลายชนิด
ไปต่อนะคุณลูกค้ากระเป๋าผ้า
ตามติดมาด้วยน้ำมันชูรสองุ่นหนึ่งลิตรปกติห้าสิบห้าบาทลดเหลือ
ขออนุญาตไปโชว์ เป็นเสื้อยืด
สี่สิบเอ็ด บาท น้ำตราแมคกาเชฟเจ็ดร้อยมลปกติ
เสื้อยืดหรือโปโลก่อนดีเรา
สี่สิบแปด บาท ลดเหลือ สี่สิบสอง บาท ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตราหงทิพย์
มามาต่อค่ะ
ห้า กิโลกรัม ปกติ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ยาสีฟันดาลี่เฟรชแอนด์ไบรท์หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมแพ็คคู่ ปกติแปดสิบเจ็ดบาทลดเหลือหกสิบสามบาท
ต่อนะคุณลูกค้าขอโชว์ไปในส่วนของโปโลนะคะ
ซิตราโลชั่น
โปโลนี้ราคาป้ายหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบวันนี้เหลือห้าร้อยเก้าสิบบาททุกแบบทุกสีเลย
สี่ร้อยมลทุกสีปกติ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทลดเหลือเก้าสิบห้าบาทแป้งโคโดโมสี่ร้อยกรัมทุกสีแพ็คสองแถมหนึ่งปกติเก้าสิบเก้าบาท ลดเหลือ
เอ
เจ็ดสิบเจ็ดบาทสบู่โปรเทคหกสิบห้ากรัมแพ็คสี่ทุกสูตรปกติห้าสิบเก้าบาทลดเหลือสี่สิบสามบาทครีมอาบน้ำพฤกษานกแก้วห้าร้อยมลและครีมอาบน้ำไฮยาลูรอนสี่ร้อยห้าสิบมลทุกสูตรปกติ
่อขออนุญาตโชว์ทีละตัวนะคุณลูกค้า โอ้โหสีเยอะมากเลยจะพยายามโชว์ให้เร็วที่สุดอะย้ำว่าอันนี้ห้าร้อยเก้าสิบทั้งหมดจากคุณลูกค้า ห้าร้อยเก้าสิบสีแรกสีชมพูค่ะ เขาจะมีอ่าปักแถบโปโลให้ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีรูปหมีให้ตรงนี้ด้วยแล้วก็พิมพ์คำว่า B
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แพ็คในตัวราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทแอทแทคลิควิด สามดี Clean Action แปดร้อยมลและ
B H P C Beverly Hills Polo Club นี่
เจ็ดร้อย เจ็ดสิบมลซอฟต์ชมพูซอฟต์แดงซันนี่คิสและแมชชีนเจ็ดร้อยห้าสิบมลเจ็ดร้อยยี่สิบมลและหกร้อยห้าสิบมลราคาถุงละเจ็ดสิบเก้า
แบบนี้เลยทรงสวยนี่ของคุณผู้หญิงนะคะคุณลูกค้า ห้าร้อยเก้าสิบทั้งหมดเลยสีแรกสีชมพูค่ะไปต่อนะคะ
บาท พิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง โอโม่สูตรมาตรฐานสองพันเจ็ดร้อย
ตามด้วยเหลืองจ้ะนี่ห้าร้อยเก้าสิบบาทเหลืองสว่างเลยอันนี้
กรัมและโอโม่ซันชายสามพันกรัมปกติ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
นะคะ
บาท ลดเหลือ เก้าสิบเก้าบาทพัดลมโยโย่
สีเหลือง
สิบสอง นิ้ว ปกติ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ลดเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้า
แดงจ้า
บาท
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
พลาดไม่ได้กับรายการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ ลดถล่มราคาท้าลมหนาว พบกับสินค้าราคาถูกสุดถูกประหยัดสุดประหยัดมาก่อนเลือกซื้อก่อนมาก่อนคุ้มค่าก่อนยี่สิบห้าพฤศจิกายนถึงสิบห้า
อันนี้สีส้มนะคะ แล้วก็สีชมพูค่ะนี่ อันนี้เป็นปักม้าปักอ่า คนขี่ม้าเล่นโปโลเนาะ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ Taweekit Supercenter Taweekit Supercenter ห้างท้องถิ่นไทยคนไทยทำเอง Taweekit Supercenter ศูนย์รวมความสุขทุกครอบครัว
สีเหลืองแล้วก็สีไข่จ้า สีไข่ สีขาวค่ะ อันนี้สีกรมนะคะคุณลูกค้า
เติมความสุขให้คุณยิ่งกว่าเดิม บัตรสมาชิก วี ไอ พี ทวีกิจสิทธิพิเศษถึง สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าราคาปกติ เฉพาะในเคาน์เตอร์แบรนด์เนมเกรด
อันนี้แดงเข้มจ้ะมีตัวใหญ่ขึ้นมา
A ต่อที่สองสะสมคะแนนทุกครั้งที่ซื้อสินค้าเพื่อรับสิทธิ์คืนกำไรต่อที่สาม
ก็จะประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าเสื้อโปโล
สะสมคะแนนครบ หนึ่งร้อย คะแนนแลกส่วนลด
บาท
สิบเปอร์เซ็นต์ซื้อสินค้าครบคะแนนแทนเงินสดหรือรับส่วนลด on top วันจันทร์ถึงพฤหัสลดเพิ่ม
โปโลไม่พูดเยอะเขาขายดีอยู่แล้ว <laughs> ขายดีอยู่แล้วอะไปต่อค่ะคุณลูกค้า
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ลดเพิ่มสิบสองเปอร์เซ็นต์เฉพาะเคาน์เตอร์แบรนด์เนมเกรด
โชว์เป็นในส่วนของเสื้อยืดบ้าง
A เมื่อใช้คะแนนเท่ากับยอดซื้อ สมัครฟรีที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า เสื้อยืดรุ่นนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท คุณลูกค้าชมดีๆนะ เสื้อยืดสวยทุกลาย เสื้อยืดโปโลนะคะผ้า
ช็อปคุ้มกว่าที่เคยกับบัตรเครดิต เค ที ซีแลกรับส่วนลดเพิ่มสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และแลกรับส่วนลดเพิ่มสิบสองเปอร์เซ็นต์
ผ้านุ่มนะคะระบายอากาศดีไม่มียืดไม่มีย้วยคุณลูกค้าเราเป็นคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าราคาพิเศษมากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้า
ในวันจันทร์ถึงพฤหัสเพียงใช้คะแนนเค ทีซี Forever เท่ากับยอดใช้จ่ายต่อ sales slip ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขอให้โชว์ไปเรื่อยๆนะคุณลูกค้า
ที่ห้าง Taweekit Supercenter
มีครบทุกสีเลยอ่ะแม่สีชมพูค่ะ ร้อยเก้าเก้าจ้ะ
ถล่มราคาท้าลมหนาว Taweekit Supercenter จัดรายการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ลดถล่มราคาท้าลมหนาว
ร้อยเก้าสิบเก้าทั้งหมด
ยี่สิบห้าพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ไซส์นะคะก็จะมี S M L X L สองเอ็กซ์ แอลแล้วก็สามเอ็กซ์ แอล นะคะ
พบกับสินค้าลดกระหน่ำมากมายอาทิแม็กดีนลดสูงสุด
ร้อยเก้าสิบเก้าทั้งหมด
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามพร้อมด้วยรองเท้าเซนโซ
แล้วก็จบจากเสื้อยืดนะคะคุณลูกค้าเรามีกางเกง
ลดหกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าพฤศจิกายนถึง
กางเกงขาสั้น
สิบ ธันวาคม สองพันห้า
Beverly Hills Polo Club
ร้อยหกสิบสามที่ลานโปรโมชั่นห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์และ Beverly Hills Polo Club โดยคลาสสิกแบรนด์เสื้อคอกลมปกติ
นะคะ ตัวนี้จะสองร้อยเก้าสิบนะคะปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ เหลือสองร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบ บาทยี่สิบห้าพฤศจิกายนถึง
เป็นเอวแบบว่า
เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่บริเวณแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนห้าง Taweekit Supercenter
เอวยืดนะคุณลูกค้าเป็นผ้าคอตตอนมีกระเป๋าข้างให้ มีกระเป๋าข้างให้สองข้างนะคะ
และเปิดบริการแล้ววีคาเฟ่แอนด์โคที่ชั้นสองหน้าโรงภาพยนตร์เอ็ม
แล้วก็มีกระเป๋าหลังด้วย สองร้อยเก้าสิบทั้งหมดเลยจากราคาห้าร้อยเก้าสิบวันนี้สองร้อยเก้าสิบ
วีพีพบกับคาเฟ่เก๋ๆสไตล์มินิมอล ให้คุณได้ทำงานพบปะสังสรรค์พักผ่อนในบรรยากาศสบายๆกับเครื่องดื่มรสชาติเยี่ยมราคาประหยัดไม่ว่าจะวันไหนๆก็สบายๆที่วีคาเฟ่แอนด์โคชั้นสองหน้าโรงภาพยนตร์
มีสีกรมนะคุณลูกค้า กรมแล้วก็มีสี น้ำตาลค่ะ ความยาวประมาณระดับเข่านะคะคุณลูกค้าความยาวประมาณระดับเข่าสอง
เอ็ม วีพี นอกจากนี้ยังพบกับสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเครื่องครัว เครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าเบเตอร์เลวีแลนด์และสินค้าอื่นๆอีกมากมายมาลดราคากันแบบถูกสุดถูกประหยัดสุดประหยัดให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันอย่างจุใจอาทิ
สีฟ้าค่ะ ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคุณลูกค้ามีไซส์ค่ะ ใครสนใจนะคะอันนี้ใส่รับรองได้
กระเช้าเพื่อสุขภาพราคาเริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใส่ออกข้างนอกก็ได้เพราะว่าทรงเขาสวยคุณลูกค้า
กระเช้าแบรนด์กระเช้าสกอตกระเช้านมหมี
ความยาวก็ระดับเข่าก็พอดีนะคะไม่
และกระเช้าอื่นๆอีกมากมาย ราคาสุดพิเศษพร้อมทั้งขนมปังปี๊บขนมคุกกี้หลากหลายชนิด
จบจากในส่วนของ
ตามติดมาด้วยน้ำมันถั่วเหลืององุ่นหนึ่งลิตรปกติห้าสิบห้าบาทลดเหลือสี่สิบเอ็ดบาทน้ำปลาเมกะเชฟเจ็ดร้อยมลปกติ
เสื้อยืดแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเสื้อยืดเรามีสองแบบ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นหมี
สี่สิบแปด บาท ลดเหลือสี่สิบสองบาทข้าวหอมมะลิ
เสื้อยืดหมีอันนี้ก็
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลาหงทิพย์ห้ากิโลกรัมปกติ
ลายน่ารักน่ารักเยอะนี่เดี๋ยวให้ดู
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ยาสีฟันดาลี่เฟรชแอนด์ไบรท์หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม แพ็คคู่ ปกติ แปดสิบเจ็ดบาท
ตัวนี้นะคะจาก
ลดเหลือ หกสิบสาม บาทซิตราโรชั่น
พันแปดร้อยเก้าสิบตอนนี้เหลือสองร้อยเก้าสิบบาทนี่ยืดหมี
สี่ร้อยมลทุกสีปกติหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท ลดเหลือ เก้าสิบห้า บาท แป้งโคโนโมสี่ร้อย
นะคะอันนี้เหลือ
กรัมทุกสีแพ็คสองแถมหนึ่ง ปกติเก้าสิบเก้าบาทลดเหลือ
สองร้อยเก้าสิบบาท
เจ็ดสิบเจ็ด บาท สบู่โปรเทค หกสิบห้ากรัม แพ็คสี่ทุกสูตร ปกติ ห้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ สี่สิบสามบาทครีมอาบน้ำทุกสานกแก้วห้าร้อยมล
ขออนุญาตโชว์สีไปเรื่อยๆนะคุณลูกค้า
และครีมอาบน้ำไฮยาลูรอน สี่ร้อยห้าสิบมลทุกสูตรปกติหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
สองร้อยเก้าสิบบาท
บาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแพ็คในตัว ราคา หนึ่งร้อยเก้า บาท แอทแทคลิควิด สาม ดี คลีนแอคชั่น แปดร้อยมล และเจ็ดร้อยเจ็ดสิบมล
สีแดงค่ะ
ซอฟต์ชมพูซอฟต์แดงซันนี่คิส และแมชชีน เจ็ดร้อยห้าสิบมล เจ็ดร้อยยี่สิบมล และ หกร้อยห้าสิบมล ราคาถุงละ เจ็ดสิบเก้า บาท พิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง โอโม่สูตรมาตรฐาน สองพันเจ็ดร้อย กรัม และโอโม่ซันชาย สามพัน กรัม ปกติ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ลดเหลือเก้าสิบเก้า
ร้อยเก้าสิบบาท
บาท พัดลมโยโย่ สิบสอง นิ้ว ปกติ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พลาดไม่ได้กับรายการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ลดถล่มราคาท้าลมหนาว
ก็สีเยอะนะคุณลูกค้าเดี๋ยวให้ดูนี่สีเยอะมาก เดี๋ยวขอ
พบกับสินค้าราคาถูกสุดถูกประหยัดสุดประหยัดมาก่อนเลือกซื้อก่อน
จบจากเสื้อยืดนะ พาไปดูรองเท้าแตะบ้างมา
มาก่อนคุ้มค่าก่อน ยี่สิบห้าพฤศจิกายนถึง
รองเท้าแตะ Beverly Hills วันนี้ทุกคู่สองร้อยเก้าสิบบาท
สิบ ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทวีกิจซุป เซ็นเตอร์
เป็นแตะนุ่มนะคะมีทั้งแบบลายหมีแล้วก็ลายคาดนะ
ทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ตั้งใจอิ่มอร่อยเราทำเองทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ศูนย์รวมความสุขทุกครอบครัว
เป็นรองเท้าแตะที่นุ่มมาก สองร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้า ราคาปกติ หนึ่งพันเก้าสิบ นะจ๊ะ ให้ดูค่ะ วันนี้เหลือ สองร้อยเก้าสิบบาททุกคู่ เป็นแตะนิ่มค่ะคุณลูกค้าเป็นแตะนิ่มใส่สบายนะคะ
รับสิทธิคูณที่กอง ไปสมัครชิงรางวัล Taweekit สิทธิพิเศษทั้งสามกองกองที่หนึ่งรับส่วนลด
แล้วก็เขาเรียกว่า
สิบเปอร์เซ็นต์สินค้าประจำท้องถิ่นเฉพาะในเคาน์เตอร์แบรนด์เนมอย่างเดียวกองที่สองสะสมคะแนนทุกครั้งที่ซื้อสินค้าเพื่อรับสิทธิ์คืนกำไรกองที่สามสะสมคะแนนครบหนึ่งร้อยคะแนนแลกส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อสินค้าทุกแผนกแทนเงินสดวันนี้รับส่วนลด on top วันจันทร์ถึงพฤหัสลดเพิ่ม
ไม่เขาเรียกว่าอะไรใส่ทนใส่ทนแล้วก็อันนี้ก็คือลุยน้ำได้นะคะ เป็นรองเท้าแตะ สองร้อยเก้าสิบบาทสีแรกสีขาวนะคะ ตามด้วยสีน้ำเงินค่ะ น่ารักตรงลายหมีนี่แหละคุณลูกค้าสองร้อยเก้าสิบบาทจ้า
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ลดเพิ่มสิบสองเปอร์เซ็นต์เฉพาะเคาน์เตอร์แบรนด์เนมเกรดเอเมื่อใช้คะแนนเท่ากับยอดซื้อสมัครฟรีที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์
เงิน อันนี้สีกรมนะคะ สองร้อยเก้าสิบ หรือว่าจะเป็นแบบแตะเป็นแบบลายคาดก็มีค่ะ
ช็อปคุ้มกว่าที่เคยกับบัตรเครดิต เค ที ซี แลกรับส่วนลดเพิ่ม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และแลกรับส่วนลดเพิ่ม
สองร้อยเก้าสิบบาทจ้า
สิบสองเปอร์เซ็นต์ในวันจันทร์ถึงพฤหัสเพียงใช้คะแนน เค ที ซี Collector เท่ากับยอดใช้จ่ายใน Sales Slip ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์
อันนี้จะเป็นสีออกแบบม่วงอ่อนๆนะคุณลูกค้า สีม่วงอ่อนๆ สวยๆเลยคุณลูกค้า หรือจะเป็นสีขาวนะคะ และก็นี่เลยค่ะ สีเขียว สองร้อยเก้าสิบบาททั้งหมดเลยจ้า ไป
ถล่มราคาท้าลมหนาวทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์จัดรายการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ลดถล่มราคาท้าลมหนาว
ไปต่อที่มุมสุดท้ายของ Beverly Hills นะคะคุณลูกค้าเป็นกางเกงยีนค่ะ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กางเกงยีนเราราคาเดียวเลยใช่ไหมห้าร้อยเก้าสิบหมดเลยเนาะ
พบกับสินค้าลดกระหน่ำมากมายอาทิแม็กจีลดสูงสุดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าพฤศจิกายนถึงสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กางเกงยีนของ Beverly Hills วันนี้ทุกตัวนะคะทุกตัวทุกสีทุกทรงขายราคาเดียวคุณลูกค้า ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะจะเห็นไหม
พร้อมด้วยรองเท้าเซนโซ่ลด หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าพฤศจิกายนถึงสิบ
เป็นทรงขากระบอกนะคุณลูกค้าขากระบอก
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ขากระบอก Beverly Hills
ที่ลานโปรโมชั่นห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์และ Beverly Hills Polo Club เดอะคลาสสิกแบรนด์เสื้อคอกลมปกติหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
ผ้านิ่มเป็นกางเกงยีนผ้านิ่มนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบทั้งหมดอันนี้เป็นสีออกแบบสียีนนะคะยีนเข้มนะคุณลูกค้า
บาท ลดเหลือสองร้อยเก้าสิบ บาทยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึงเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่บริเวณแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์
เดี๋ยวโชว์ไปเรื่อยๆมีไซส์นะจ๊ะคุณลูกค้าอันนี้สีดำจ้ะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทยีนขากระบอกนะคะเป็นทรงขากระบอกของคนผู้ชายเนาะ
และเปิดบริการแล้ววี Cafe and Co ที่ชั้นสองหน้าโรงภาพยนตร์ เอ็ม วี พีพบกับคาเฟ่เก๋ๆสไตล์มินิมอลให้คุณได้ทำงานพบปะสังสรรค์พักผ่อนในบรรยากาศสบายๆกับเครื่องดื่มรสชาติเยี่ยม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระบอกเล็กค่ะมีกระบอกกระบอกเล็กนะคุณลูกค้าให้ดูสีแล้วกัน ยังไงใคร
ราคาประหยัดไม่ว่าจะวันไหนๆก็สบายๆที่
ชื่นชอบนะคะในส่วนของกางเกงยีน
V Cafe and Co ชั้น สองหน้าโรงภาพยนตร์
Beverly Hills ก็แวะมาดูกันนะคุณลูกค้าหนี
เอ็ม วีพี นอกจากนี้ยังพบกับสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าเบตเตอร์เลวีแลนด์และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย
ป้ายข้างหลังเขาจะเป็นแบบนี้สีดำสีดำสวยเนี่ยใส่ทำงานได้ สีดำขากระบอกจ้าก็ห้าร้อยเก้า
มาลดราคากันแบบถูกสุดถูกประหยัดสุดประหยัดให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันอย่างจุใจอาทิ
ทุกตัวเลยคุณลูกค้าห้าร้อย หรือจะเป็น อันนี้เป็นสียีนค่ะ
กระเช้าเพื่อสุขภาพราคาเริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบเก้า
กระบอกเล็กอันนี้เป็นทรงกระบอกเล็กค่ะ
บาท กระเช้าแบรนด์ กระเช้าสกอต กระเช้านมหมี และกระเช้าอื่นๆอีกมากมาย
ก็
ราคาสุดพิเศษ
ป้ายหนังข้างหลัง
พร้อมทั้งขนมปังปี๊บ ขนมคุกกี้หลากหลายชนิด น้ำติดมาด้วยน้ำมันถั่วเหลืององุ่นหนึ่งลิตรปกติห้าสิบห้าบาทลดเหลือสี่สิบเอ็ดบาทน้ำปลาเมกะเชฟเจ็ดร้อยมลปกติสี่สิบแปดบาทลดเหลือสี่สิบสองบาทข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตราหงทิพย์ห้ากิโลกรัมปกติหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทลดเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทยาสีฟันดาลี่เฟรชแอนด์ไบรท์หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมแพ็คคู่ปกติแปดสิบเจ็ดบาทลดเหลือหกสิบสามบาทซิตราโรชั่นสี่ร้อยมลทุกสีปกติหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทลดเหลือเก้าสิบห้าบาทแป้งโคโนโมสี่ร้อยกรัมทุกสีแพ็คสองแถมหนึ่งปกติเก้าสิบเก้าบาทลดเหลือเจ็ดสิบเจ็ดบาทสบู่โปรเทคหกสิบห้ากรัมแพ็คสี่ทุกสูตรปกติห้าสิบเก้าบาทลดเหลือสี่สิบสามบาทครีมอาบน้ำทุกสาวนกแก้วห้าร้อยมลและครีมอาบน้ำไฮยาลูรอนสี่ร้อยห้าสิบมลทุกสูตรปกติหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแพ็คในตัวราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทแอทแทคลิควิด
นี่มาของผู้หญิงบ้าง อันนี้จะเป็นเอวสูงนะคุณลูกค้า skinny ของคุณผู้หญิงนะคะ skinny เอวสูงจ้ะ ห้าร้อยเก้าสิบบาท ป้ายข้างหลังนะนี่ของคุณผู้หญิง มีเยอะมากหลายสีมาก เอวสูงเดฟ skinny เป็นแบบเรียบร้อยนะคุณลูกค้าเป็นสีแบบไม่เล่นสีมากแบบเน้นเรียบๆนะ อันนี้จะมีแต่งแต่งสั้น
สาม ดี ครีมแอคชั่นแปดร้อยมลและเจ็ดร้อยเจ็ดสิบมลซอฟต์แชมพูซอฟต์แดงซันนี่คิสและแมชชีนเจ็ดร้อยห้าสิบมลเจ็ดร้อยยี่สิบมลและหกร้อยห้าสิบมลราคาถุงละเจ็ดสิบเก้าบาทพิเศษซื้อหนึ่ง
ก็จะประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้าสินค้าจัดรายการจาก
แถมหนึ่ง
Beverly Hills Polo Club นะคะก็
โอโม่สูตรมาตรฐานสองพันเจ็ดร้อยกรัมและโอโม่ซันชายสองพันกรัมปกติหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทลดเหลือเก้าสิบเก้าบาทพัดลมโยโย่สิบสองนิ้วปกติสามร้อยห้าสิบเก้าบาทลดเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ราคาพิเศษจริงๆคุณลูกค้าแล้วก็เราจัดรายการถึงวันที่เก้าธันวาคมนี้นะคะ ยังไงคุณลูกค้าที่สนใจสินค้าที่โชว์ในไลฟ์สดนะคะ สองช่องทางการสั่งซื้อนะคะคุณลูกค้าคือ
พลาดไม่ได้กับรายการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ลดถล่มราคาท้อลมหนาวพบกับสินค้าราคาถูกสุดถูกประหยัดสุดประหยัดมาก่อนเลือกซื้อก่อนมาก่อนคุ้มค่าก่อนยี่สิบห้าพฤศจิกายนถึง
จะสั่งซื้อทาง Messenger ก็ได้นะคะแคปหน้าจอสินค้าที่คุณลูกค้าสนใจที่โชว์ไปนะคะแล้วก็ ทักมาหาแอดมินเลยเดี๋ยวแอดมินดูแลต่อให้มีบริการจัดส่ง คิดค่าขนส่งตามจริงกับ
สิบห้าธันวาคม
บริษัท
สองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ Taweekit Supercenter
แฟลกนะคะก็ไม่แพงนะคุณลูกค้าหรือคุณลูกค้าจะมาเลือกช้อปปิ้งได้ที่
ทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ห้างของถิ่นไทยคนไทยทำเองทวีกิจซุปเปอร์
ที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ สินค้า Beverly Hills Polo Club จะจัดรายการอยู่ที่ลานโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์อยู่ตรงบันไดเลื่อนนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะคุณลูกค้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เซ็นเตอร์ศูนย์รวมความสุขทุกครอบครัว
อย่าลืมมาช็อป
เติมความสุขให้คุณยิ่ง